ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามาเพื่อแสดงเห็นให้เห็นถึงการนำของดีของเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาปรับใช้ให้เข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา
แต่เกียร์ไม่ได้หรอ นี่เราเข้าสนามได้แน่นะ
ผู้ถือป้ายคำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานี เด็กหญิงพจนาสารชมพู เด็กหญิงสุรีรัตน์ศรีทองแก้ว เด็กหญิงสุภัสราสารงอก เด็กหญิงนาฏดาจันนวลเด็กหญิงสุดารัตน์ใจวงศ์และเด็กหญิงนัทลินชอบระเบียบ โดยโรงเรียนของเรามีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นที่รู้จักผู้ชื่อของอำเภอวิภาวดี คือวันวิภาวดีรำลึกซึ่งเป็นที่รู้จักของผู้ชาววิภาวดี ที่มาร่วมแสดงต่อสดุดีวีรกรรมของหม่อมเจ้าวิภาวดีรำพึงเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 และจุดเด่นของเราที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ที่แสดงให้เห็น โรงเรียนหนึ่งในที่ใครที่สนใจสามารถซื้อได้ผ่านทางช่องทาง Shopee และเพจโรงเรียนบ้านของหญิงค่ะนอกจากนี้โรงเรียนของเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความยินดีกับชาว LGBTQ ทุกท่านที่ประเทศของเราได้ผ่านการสมรสเท่าเทียมเป็นการแสดงออกถึงความเท่าเทียมของมนุษย์และเชื่อว่าเหมือนคำกล่าวที่ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ไม่
สุดท้ายนี้ที่กล่าวมานั้นแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักเรียนคือเรียนดีมีความสุข
เอาไอแพดมาถ่ายได้ไหม
และผู้ถือผ้าแพรการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนอำเภอวิภาวดีครั้งที่ 27 นางสาวโสวิดาเหลืองกระโทก นางสาวชนทิชาพรหมกำเนิดข้าราชการครูโรงเรียนบ้านท่านหญิงวิภาใส่ชุดสีชมพูตรงกลางป้ายตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ดาว เต้นเต้นวิ่ง
ตัดภาพมาในสนามครับตอนนี้ของดีวิภาวดีโรงเรียนบ้านโพพนา ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านโพพนา สุขของเราเท่ากับสุขกีฬาใจกายาแข็งแกร่งแกร่งกว่าเขาช่วยผ่อนคลายทุกโศกโรคทุเลาสุขของเราสุขกีฬาพาชื่นใจ โพพนารักษาสิ่งแวดล้อมเพียบพร้อมความพอเพียงร้อยเรียงร่วมใจเทิดไท้องค์ราชันโพพนา School Conserving the Environment Embracing Compassion Uniting in Harmony and Honoring the Thai Monarch นะครับผู้ถือป้ายวันนี้นะครับเด็กหญิงสุขุมาพรจันทวล ประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านโพพนา
โอ้
ผู้ถือธงโรงเรียนได้แก่เด็กชายพงศพัฒน์เจริญภักดี
ตบมือ โอ้หัวก็ม่วงด้วยอ่ะ
ครับตอนนี้นะครับมายิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ใครสำหรับโรงเรียนบ้านโพพนามาดูกันครับว่าการจัดเต็มของโพพนาวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับตามมาติดๆนะครับเป็นวงดุริยางค์โรงเรียน วัดห้วยกวดนะครับนำมาโดยท่านผอ.ชโลธรสังคตวันนี้นะครับเป็นเกียรติมานำหน้าขบวนให้กับนักกีฬาของโรงเรียนบ้านโพพนา ขอเสียงปรบมือให้กับโรง มาเลยครับสีม่วงขาวชาวม่วงขาวของเราไม่มีแพ้ใครวันนี้วิภาวดี ร้อนเป็นไฟแน่นอน นะครับตอนนี้ในสนามนะครับตามมาติดๆนะครับ ผู้ถือไม้คทานะครับเด็กหญิงดาวิกาชุมรัตน์เด็กหญิงวริศยานันทกุลเด็กหญิงอลินดาน้อมเคารพเด็กหญิงเมย์เด็กหญิงกัชนันคงภักดีเด็กหญิงอลินดาเด็กหญิงตาศิสาสังเลียงเด็กหญิงนัชชากรบัวทอง เด็กหญิงการวิชานาคคืนเด็กหญิงยานิชาเพชรทองเด็กหญิงกัญญาพัฒน์จันนวลเด็กหญิงอันวรัตน์ชูรัตน์ นะครับสวยงามครับฝากท่านประธานดูนะครับว่าโพพนาปีนี้มาไม่แพ้ใครแน่นอนขบวน3 กิโลขึ้นมาลุ้นกันครับตอนนี้สีประจำโรงเรียนสีม่วงขาวผ่านหน้าขบวนไปแล้วผู้อัญเชิญพระรูปนะครับ ได้แก่เด็กหญิงชาลิตาประทุมครับ
ยังไม่หมดดีไหมยัง
เด็ก ชายยุทธชัยวิเศษสมบัติ นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวว่าจะ
บ้านโพพนาของเรานะครับแหล่งของความพอเพียงขบวนนะครับคอนเซ็ปต์วันนี้มาดูกันความสวยงามและความพร้อมเพรียงของโพพนานะครับถึงจะเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่จัดเต็มแน่นอนนะครับ ตัดภาพมาในด้านในสนามตอนนี้นะครับผู้อัญเชิญพระเกี้ยวนะครับ ต่อด้วยธงชาตินะครับธงพระบรมรัชกาลที่10และพระบรมราชินี
ถ่ายไม่ทัน
ครับโรงเรียนบ้านโพพนาของเรานะครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผอ.เกษราภรณ์ยอดสุวรรณ นะครับท่านบอกเลยครับวันนี้จัดเต็มไม่ต้องกลัวใครเรามาใส่ให้สุดวันนี้นะครับมาดูกันว่าขบวนพาเหรดจะขนาดไหนตอนนี้นะครับขบวนต่อมาก็คือดรัมเมเยอร์ของอนุบาลเด็กหญิงพิชยาดาน้อมเคารพเด็กหญิงนิชาภาศรีมุกดาเด็กหญิงอัญชิชาชูรัตน์เด็กหญิงจันทการวรรณคดี นะครับเรามานะครับเบเยอร์ใหญ่ไปแล้วเบเยอร์เด็กก็มาวันนี้นะครับคำขวัญของโรงเรียนบ้านโพพนาสร้างเสริมความรู้ เชิดชูคุณธรรมน้อมนำปรัชญาร่วมพัฒนาชุมชน นะครับต่อมาด้วยนะครับ ไม่เคยลืมพ่อหลวงจากปวงราชไม่เคยขาดความภักดีที่มากหลายไม่ลืมคำพ่อสอนไม่ คลางคลายจะมุ่งหมายตามรอยพ่อรู้พอเพียงเป็นขบวนเศรษฐกิจของโรงเรียนบ้านโพพนานะครับการรู้จัก ความพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน และก็เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรมเป็นสัญลักษณ์ของชาวโพพนาของเรานั่นเอง
อ้าวเส้น
โรงเรียนนะครับปลูกผักปลอดสารพิษเป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพนะครับดูได้จากผักในตะกร้าความร่วมไม้ร่วมมือของผู้ปกครอง
แต่เด็กน่าจะชอบผักนะ
คณะคุณครูผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชน
หน้าบูดใช่ ดูหน้ากูเป็นตัวอย่าง
มาดูกันครับในสนามตอนนี้สวนผักโพพนานะครับ
มันร้อน
สวนผักจิ๋วนะครับน้องๆมากระชังปลานะครับ โพพนาก็มีกระชังปลาเหมือนกันนะครับวันนี้
กระชังปลาเหมือนกัน
รักษาสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมในวันนี้คือมรดกที่ดีของลูกหลาน ร่วมกันอนุรักษ์พลังงาน เพื่อโลกและบ้านของเราชาววิภาไปไม่ได้เลยก็คือสารสัมพันธ์พี่น้องสองสัญชาติ
เดี๋ยวมันไม่ลงเลย โรงเรียนอื่นแล้วจ้า
จะเห็นได้ว่าระหว่างไทยพม่านะครับความรักความสามัคคีของชาวบ้านของพี่น้องชาวอำเภอวิภาวดี
เดี๋ยวเราไปไหนเนี่ยน่ะ เราก็ไปฝั่งนี้ไหมล่ะ ไปหาอะไรกินไหม
และของโรงเรียนความเสมอภาคความเท่าเทียมกัน
เดี๋ยวอยู่นานไม่ได้